เวลาพอแล้ว เอ้ยยังไม่ทันได้ถามผู้แซ่เลย เอาเอาเลย
นี่
เอาต่อยต่อยต่อย พี่มาต่อยเอาผมขอต่อยกับพี่ได้ไหม
ห้านาทีห้านาที
ผมไม่ต่อย
ห้านาทีห้านาที
ห้านาทีเหรอ
สิบนาทีพี่เจ๋งขอสิบนาทีครับ
โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หลบแบบอุ้ยอุ้ยหลบแบบดิจิตอลหลบเหรอหลบเหรอ
เอาท้องล่าง
เซฟแมนครับเซฟแมนครับรอบด้านด้วย
เจอพี่เสงกันหน่อยแล้วกินหมัดกินหมัดอีกทีหนึ่งต่อยล่างด้วยบนล่าง ท้องอีกท้องอีกไม่หมูนะครับ
เข้าทุกดอก
ไม่หมูนะครับโดนท้องอีกทีนึงถ้าไหวเอาอีกทีนึงจบเลย นี่เอาเลยเอาให้ไหวเอาให้ไหวเอาอีกทีนึง
หนึ่งนาทีผ่านเองนะ
ยก
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่หมูนะครับอุ้ย งัดขึ้นงัดขึ้นเอ้ยเอ้ยดีดีโอ้ยซ้อมที่ไหนมา
เฮ้ยเฮ้ย
ส่งคลิปนี้พันเสื้อม่วง
กับพันเสื้อม่วงผิวอย่างเงี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยงัดด้วยงัดด้วยงัดท้องด้วย งัดท้องด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงนี้โดน อุ้ยคมคมแม่น ดี ดีงัด งัดดึงดึงเอาแม่นแม่นหนักทีเดียวพี่เอาหนักทีเดียวหนักทีเดียวกดกดกดมึงได้ต่อยมันเด็กเลยนะเว้ย ตุ๊บตุ๊บนี่
เฮ้ยมึงได้ต่อยมะเส็งแล้วนะเว้ยล่าไม้วะนะ
ตุ๊บ
อุ้ย
ตุ๊บดี
เข้าทุกดอก
โชว์เลยโชว์เลยโชว์เลยโชว์ได้แล้ว เออเหนือเหนือชั้นเหนือชั้นนี่ นี่โอ้ยไอ้มะเส็งเวอร์ชันนี้ป่ะ
หนึ่งนาทีสุดท้าย
หนึ่งนาทีสุดท้าย จากห้านาทีเหลือสามนาทีพอ
งัดงัดนี่งัดขึ้น
พี่มะเส็งขอต่อยพี่ได้ไหม
ตี
อุ้ย
ตีตีงัดขึ้น งัดขึ้นงัดขึ้นดีนี่ โดนแล้ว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 เอาลูก
โดนแล้วเอาเอาอีกเอาอีกเอาอีกเล็งหน้าให้ดีเล็งหน้าให้ดีเล็งหน้าให้ดีต่อยไปเลย
ช็อตริวช็อตริวเอาช็อตริวหน่อย ล่วง
สามสิบวิสุดท้าย
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
แพ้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 เลยดิแพ้
เสงนี่เกิดมาจากการโดนด่าจริงนะผม
ขอเสียงปรบมือให้คู่นี้หน่อยครับอย่าดราม่านะ อย่าดราม่านะขอร้อง อย่าดราม่านะฮะ
ที่ว่าคนคนมันจะด่าก็ด่า
เอ๊ะไม่พูดอะไรดีกว่าเดี๋ยวโดนด้วย
นี่นะพวกผมอ่ะต่อให้